รสชาติเป็นยังไงบ้าง เออ มันผ่านไปได้ คุณชอบก็ดีแล้ว หลินตู้นี่คือแสร้งทำหรือว่าจริง มันรู้สึกเหมือนเขาชอบกินจริงๆ แต่คงถือมันไว้ เพราะไม่เพียงแต่ขโมยอาหารที่แม่ทำเพื่อผม แต่ยังขโมยความสนใจของแม่ หนูอยากกินผัก แต่ต้องการให้แม่เลี้ยง หมดแล้ว รอครั้งต่อไปเถอะ แดดดี้จะทำอย่างนี้กับจิ้วได้อย่างไร พันธมิตร พ่อเกลียดชังนี้ ฉันต้องตัดสินแล้ว ใครบอกว่าให้คุณลังเล ก็สมควรน่ะได้รับมัน จิ๋ว หรือว่าจะกินจานเดียวกับแม่ล่ะ หม่ามี้ดีที่สุด หนูอยากให้หม่ามี้เลี้ยง เอาล่ะ หม่ามี้เลี้ยงให้ ที่จริง จานผักของฉันมีมากกว่าอีก ฮิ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  งำ กินลงไปแล้ว หู อร่อย ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับพวกเขาได้นี้ ทำไมถึงรู้สึกว่ามันอร่อยมากในวันนี้ จิ๋ว ควรกินเนื้อสัตว์และผักด้วยนะ อย่ากินจุกจิกจู้จี้ หรือเสียอาหารนะ หากโภชนาการไม่สมดุล จิ๋วจะไม่โตเป็นคนตัวสูง และจะไม่สามารถปกป้องแม่ได้ในอนาคต ไม่โตเป็นตัวสูง ไม่ได้ ผมจะกินผักเยอะๆ เติบโตเร็วๆ เราคว้าแม่มาจากพ่อ เด็กบ้านี่ เขาดูเหมือนพูดจริงจัง อ๋อ เหวยอี้ ดูเหมือนว่าเสี่ยวจิ๋วจะชอบคุณจริงๆ เนื่องจากเสี่ยวจิ๋วเต็มใจที่จะฟังคุณ คุณต้องสั่งสอนเขาให้ดีในอนาคต คุณรู้ไหม ท่านวางใจได้ค่ะ ฉันจะปฏิบัติต่อเสี่ยวจิ๋วเป็นลูกชายของฉันเอง แย่แล้ว คุณยายก็ยอมรับซือเหวยอี้ บัดซบอย่าพูดถึงคุณหลิน ฮูรุ่ยฟิน และเหล่าหูหยิน บางทีแม้คำพูดของคุณชาย คุณชายน้อยก็ไม่ยอมฟังด้วยซ้ำ คุณจะเชื่อฟังแม่เลี้ยงที่เพิ่งพบกันได้อย่างไร นายหญิงเก่งจริงๆ เป็นเวลานานที่คุณชายน้อยเต็มใจที่จะริเริ่มที่เข้าหาผู้หญิง คุณเป็นคนแรก ปกติคุณชายน้อยจะไม่ยอมฟังคำสั่งสอนจากเหล่าฟูหยินเลย <laughs> ดูเหมือนว่ากำลังชมฉัน แต่จริงๆแล้วก็ทำความขัดแย้งหรอ <laughs> เราฟูหยินจะยอมรับตำแหน่งของท่านในใจของหลาน ต่ำกว่าผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่วันได้อย่างไรล่ะ คุณฉินมูเหล่าฟูหลินรักจิ๋ว จิ๋วก็เคารพท่าน ทำไมถึงว่าจิ๋วไม่ฟังคำสั่งสอนของเหล่าฟูหลิน ยิ่งไปกว่านั้นชะตากรรมของแม่ลูกระหว่างฉันกับจิ๋วก็ได้รับจากเหล่าฟูหลินเช่นกัน คุณยายครับ คนรอบข้างคุณเป็นคนช่างพูดจริงๆ นายท่านเขายิ้มแล้ว คุณยาย คุณเป็นอะไรไหม ขอโทษค่ะคุณยาย หนูเพิ่งทำซุปโฮ หมูหมู ไม่ว่าเธอจะทำอะไรมาก่อน ยายก็ไม่ได้พูดอะไร แต่คราวนี้ฉันเก็บเธอไว้ไม่ได้จริงๆ เธอไปที่ฟาร์มในชนบทคลายเครียดสักพัก แล้วค่อยไปต่างประเทศเถอะ คุณยาย คุณไม่สามารถไล่หนูออกไป แค่เพราะฉันทำลายหม้อซุป หนูรับใช้คุณมาหลายปีแล้ว คุณยายไม่เก็บคุณไว้ ไม่ใช่เพราะคุณเคาะซุปชา แต่เพราะความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของคุณหนักเกินไป เพราะคุณธรรมของคุณไม่เพียงพอ คุณยังพยายามทำความไม่ลงรอยกัน ระหว่างคุณยายกับฉัน คุณยายจะเก็บคุณไว้ต่อได้อย่างไร ฉัน คุณหนู เชิญเลยครับ ค่ะ เฮ้ย วันนี้โมโมทำมากเกินไป ฉันจะสั่งสอนเธอ และจะไม่ปล่อยให้เธอปรากฏตัวต่อหน้าพวกเธออีก หนูไม่เป็นไร คุณยายไม่ต้องสนใจเรื่องนี้ มามี คุณเห็นไหม ผมกินมันหมดแล้ว พรุ่งนี้ผมอยากกินข้าวที่คุณทำ โอเคไหม ได้สิ ผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าเธออยากเป็นผู้หญิงของฉัน แต่พอจิ๋วอยากจีบเธอ เธอก็ไม่ปฏิเสธ นี่มองฉันเป็นกิ๊กหรอ อืม ฉันเนี่ย อิจฉาหรอ เป็นไปได้ยังไง มันเป็นเพียงการถูกยั่วยุโดยจิ๋วเริดอาร์ต คุณชายไม่ควรพึ่งพาแม่ของเขามากเกินไป เธอจะไม่แต่งงานในอนาคตหรอ ไม่แต่งงาน ไม่มีลูก ตอนแก่ก็ต้องอาศัยอยู่ในโรงพักคนชรา และพยาบาลแอบบีบเธอ ถ้าอย่างนั้นแม่เป็นภรรยาของผมก็ได้แล้วไม่ใช่หรอ ฉันเห็นเธอไม่มีระเบียบวินัย ลุงจงพาเขาขึ้นไปชั้นบน เขียนการบ้านสิ เขียนไม่เสร็จคืนนี้อย่านอน ครับ คุณชายน้อยโปรดขึ้นไปชั้นบนเถอะ ฮะ อยากสั่งสอนก็ให้คำสั่งสอน อิจฉาก็คืออิจฉาไป พ่ออย่าทำตัวสับสน หลินตู้ เป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาทะเลาะกับลูกชายของเขาเหมือนเป็นเด็กอนุบาล แม่ วันนี้คุณได้เจอเหวยอี้แล้ว คุณรู้สึกยังไงบ้าง มีจุดที่แปลก เสี่ยวจิ๋วนั้นแปลก ประหลาด และไม่มีใครในครอบครัวสามารถเดาความชอบของเขาได้ แต่ฉันพบว่าเหวยอี้รู้อยู่เสมอว่าเสี่ยวจิ๋วต้องการอะไร เธอบอกว่านี่คือเหตุใด ฉันคิดว่าอาจเป็นเพราะเหวยอี้เป็นคนช่างสังเกตมาก ไม่ ความเข้าใจโดยปริยายนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถอธิบายได้ด้วยการสังเกตคำพูดอีกต่อไป มันเหมือนการโทรจิตระหว่างแม่กับลูก เป็นไปได้อย่างไรแม่ ผู้ให้กำเนิดของเสี่ยวจิ๋วกับเหวยอี้ไม่ใช่คนเดียวกัน ฉันคิดว่าพวกเขามีชะตากรรมมากมาย มีชะตากรรมเช่นนี้ในโลกที่ชอบได้ตอนแรกพบอย่างนั้นหรอ?